คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมเป็นคำถามต่อเนื่องที่ผมนั้นนะได้ทำการลงคลิปตอบคำถามอาตมาไปทั้งหมดสิบข้อนะครับความจริงไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยแม้แต่คนเดียวถ้าพระเจ้ามีจริงต้องมาตอบถามด้วยตนเองจึงจะหมดข้อสงสัยได้ถ้ามีคนตอบแทนเชื่อได้อย่างไรว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอามาครับผมเรามาตอบกันทีละส่วนนะครับส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่บอกว่าถ้าพระเจ้านั้นนะมีจริงก็จะต้องตอบคำถามด้วยกับตัวเองต่อให้มนุษย์ทุกคนนั้นเห็นพระเจ้าก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะจบก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะเชื่อในพระเจ้าก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะศรัทธาในพระเจ้าเหตุใดผมถึงพูดแบบนี้ผมมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าหลักฐานก็คือประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับที่เกี่ยวกับศาสนามันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต่อให้มนุษย์นั้นเห็นพระเจ้ามนุษย์ก็จะไม่จบมนุษย์ก็จะไม่ได้ศรัทธามนุษย์ก็จะไม่เชื่ออยู่ดีหากว่าหัวใจของมนุษย์นั้นเลือกที่จะไม่เชื่อยกตัวอย่างเช่นในสมัยของพระพุทธเจ้านะครับผมที่พระพุทธเจ้านั้นน่ะทรงมีชีวิตอยู่ทรงสอนธรรมะด้วยกับตัวของพระองค์เองคนที่เชื่อพระองค์ก็ไปเป็นสาวกของพระองค์คนที่ไม่เชื่อพระองค์ก็ไม่เป็นสาวกของพระองค์ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นเขาจะได้เห็นพระพุทธเจ้าตัวเป็นๆถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นเขาจะได้เห็นความงดงามของพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นเขาจะเห็นอภินิหารของพระพุทธเจ้าต่างๆนานามากมายหากหัวใจของเขานั้นเลือกที่จะไม่เชื่อเขาก็จะไม่เชื่อในยุคสมัยอียิปต์โบราณก็เช่นเดียวกันครับผมหรือว่านบีคนที่สิบสี่ในอิสลามหรือว่าท่านนบีมูซานั่นเองครับผมในยุคนั้นนะครับพระเจ้าเนี่ยได้ทำการให้ท่านนบีมูซาเนี่ยไปทำการปลดปล่อยประชาชาติของพระองค์จากชาวอียิปต์พระเจ้านั้นน่ะได้แสดงอภินิหารต่างๆนานามากมายได้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของกลุ่มชนของท่านนบีแต่ช้าแต่ถึงแม้ว่ากลุ่มชนของท่านนบีนั้นจะได้เห็นแล้วสัมผัสได้ด้วยตัวเองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกับตัวของเขาเองเขาก็เลือกที่จะไม่ศรัทธาด้วยกับการที่ไปเอาสิ่งอื่นมาเคารพแล้วก็กราบไหว้แทนพระเจ้าหรือจะเป็นในยุคสมัยของท่านนบีคนที่ยี่สิบสี่หรือว่าท่านนบีอีซามนุษย์ที่อยู่ในยุคนั้นเห็นแล้วก็รับรู้เรื่องราวว่าท่านนบีเนี่ยการกำเนิดของท่านนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เกินกว่าธรรมชาติแต่สุดท้ายแล้วคนที่ไม่เชื่อท่านก็จับท่านนั้นไปทรมานหรือแม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยมีกลุ่มหนึ่งท้าท่านนบีว่าให้ท่านนบีนั้นน่ะผ่าดวงจันทร์ให้ดูหน่อยสิแล้วฉันเนี่ยจะเข้ารับศาสนาอิสลามท่านนบีก็ได้ทำการขอพรต่อพระเจ้าและพระเจ้านั้นก็ได้ทรงตอบรับดูอาด้วยกับการที่ให้ดวงจันทร์นั้นน่ะมันแยกตัวออกแต่สุดท้ายแล้วคนกลุ่มนั้นเขาก็เพียงแค่คิดว่ามันเป็นมายากลจากท่านนบีและยิ่งในยุคนี้สมัยนี้แล้วด้วยเนี่ยถ้าหากว่าสมมุติเนี่ยพระเจ้าลงมาจริงๆคนที่เห็นกับตาคนที่ไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่านี่มันคืออาการหลอนนี่มันคืออาการที่เป็นอุปทานหมู่เพียงเท่านั้นส่วนคนที่ไม่ได้เห็นกับตาอาจจะเห็นผ่านคลิปวิดีโอเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นการใช้ ซี จี เป็นการใช้ตัดต่อเพราะฉะนั้นนะครับผมคำตอบในส่วนเนี่ยต่อให้พระเจ้านั้นน่ะลงมาตัวเป็นๆมนุษย์ที่จะปฏิเสธก็จะเลือกหาเหตุผลมาเพื่อปฏิเสธได้อยู่ดีครับผมในส่วนที่คุณบอกว่าก็เพราะว่ามันไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าไง อันที่จริงแล้วเนี่ยในยุคสมัยนี้เนี่ยคนที่เชื่อเคารพแล้วก็ศรัทธาในพระเจ้าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าถูกต้องครับคนที่เชื่อเคารพแล้วก็ศรัทธาในบรรดาเทพรูปปั้นต่างๆนานาบรรดาเจ้ามงเจ้าแม่ต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงของสิ่งเหล่านั้นและพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันครับในยุคสมัยของเราไม่เคยมีใครเห็นพระพุทธเจ้าศาสนาอิสลามเนี่ยมักจะถูกล้อว่าเป็นพวกที่กราบอากาศกราบไหว้อากาศไหว้ออกซิเจนไหว้พระเจ้าที่ไม่มีหน้าไม่มีตาแต่ความจริงแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะเห็นหรือว่าไม่เห็นมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลยครับสิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ว่าหัวใจของคุณน่ะเชื่อหรือเปล่าหากหัวใจของคุณนั้นเชื่อต่อให้มันไม่มีใครเคยเห็นคุณก็จะเชื่อถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อต่อให้จะทำยังไงหัวใจของคุณก็จะไม่เชื่ออยู่ดีและในส่วนของที่คุณถามว่าให้คนอื่นมาตอบแทนแบบเนี้ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนครับผมผมไม่มีอะไรมาการันตีว่าสิ่งที่มันออกจากปากผมอ่ะมันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่สิ่งที่ผมนั้นการันตีให้คุณรู้ได้แน่นอนนั่นก็คือไม่ว่าคุณนั้นจะเอาคำถามแบบเนี้ยไปถามใครเขาก็จะตอบแบบที่ผมตอบนั่นแหละครับเพราะว่าสิ่งที่ผมตอบเนี่ยผมไม่ได้ตอบด้วยกับสมองหรือว่าสติปัญญาแต่ผมตอบมาจากสิ่งที่มันมีอยู่ในคำสอนมาจากสิ่งที่มันมีอยู่ในอัลกุรอ่านแต่สิ่งที่คุณจะได้ต่างออกไปนั่นก็คือถ้อยคำแล้วก็ถ้อยทีในการตอบกลับในการตอบโต้ในการอธิบายคุณอาจจะถามคำถามเดียวกันเนี่ยสิบข้อกับคนอื่นคุณอาจจะโดนเขาด่ากลับมาคุณอาจจะถามคำถามเดียวกันแบบเนี้ยสิบข้อกับคนอื่นแต่คุณอาจจะโดนเขาเมินเฉยออกมาคุณอาจจะไม่ได้เห็นผมนั่นน่ะพูดคุยกับคุณแบบนี้อธิบายให้คุณฟังแบบนี้แล้วก็ตอบโต้คุณแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่มันออกจากปากผมไปเนี่ยมันไม่มีอะไรมาการันตีครับผมว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันคือสิ่งที่ผมนั้นน่ะเรียนรู้จากอัลกุรอ่านจากการถามผู้ที่รู้มากกว่าผมสิ่งที่ผมตอบเนี่ยไม่ได้เป็นความรู้ของผมทั้งหมดนะผมจะไม่ตอบสิ่งใดถ้าหากว่าไม่มีคนมาคอยเป็นแบ็คให้ผมผมจะไม่กล่าวสิ่งใดถ้าหากว่าผมไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นน่ะมันมีคนสอนผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณกังวลในคำตอบว่ามันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมแต่ว่ามันเป็นคำตอบอยู่ในคัมภีร์อยู่ในความเข้าใจนั่นแหละครับผมไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเลยเพียงแค่เรียบเรียงใหม่ให้มันง่ายขึ้นแล้วก็สื่อมันออกมาด้วยกับหลักการของอิสลามให้แก่คุณฟังโดยหลักการของอิสลามห้ามรีบเร่งจะต้องมีความสุขุมและก็รอบคอบมีความมีมารยาทและก็อดทนอดกลั้นในการบอกกล่าวในการสอนนั่นเองครับผมและแน่นอนครับว่าคุณนั้นนะอาจจะมีคำถามว่าแล้วมั่นใจได้ไงว่าไอ้คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันคือคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าจริงๆอันนี้ก็ตอบเหมือนกันครับผมนั่นก็คือไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อกันมาแบบนี้ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับคัมภีร์พระไตรปิฎกนั่นแหละครับเราทุกคนนั้นน่ะรู้ว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกเนี่ยมีส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้าจริงๆแต่เพื่อนๆชาวพุทธทุกคนนั้นก็กลับเชื่อในพระไตรปิฎกถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเสริมขึ้นมาถูกแต่งขึ้นมาภายหลังอีกทีหนึ่งสรุปคำตอบโดยรวมทั้งหมดนะครับผมถ้าพระเจ้าเนี่ยมาด้วยตัวเองตอบคำถามด้วยตัวเองเนี่ย มันน่าจะเคลียร์กว่าไหมมนุษย์นั้นน่ะน่าจะเชื่อตอบได้เลยว่าต่อให้พระเจ้านั้นน่ะมาด้วยตัวเองเนี่ยถ้ามนุษย์เลือกที่จะไม่เชื่อมนุษย์ก็จะไม่เชื่อครับและคำตอบที่ผมตอบไปแน่ใจได้ไงว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่ามาแน่ใจกับผมกับผมเพราะว่าผมนั้นน่ะไม่การันตีว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะคือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันคือสิ่งที่ถูกกลั่นกรองออกมาจากคัมภีร์อัลกุรอ่านผ่านการเรียบเรียงข้อมูลเท่านั้นเองครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.